ถ้าครึ่งวงกลมบรรจุวงกลมใหญ่วงหนึ่ง และวงกลมเล็กที่มีขนาดเท่ากัน2วง และวงกลมทั้ง3สัมผัสกันดังรูป และวงกลมวงใหญ่มีรัศมีเป็นกี่เท่าของวงกลมวงเล็กนะคะ ดูจากรูปนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอวาดรูปใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เนื่องจากทุกรูปสัมผัสกันหมดเนี่ย จากตรงนี้นะคะก็ ตรงนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง รัศมีของวงกลมอันนี้ก็สมมุติเป็น r ใหญ่นะคะ รัศมีของวงกลมวงเล็กเนี่ยเราจะสมมติว่าเป็น r เล็ก ทีนี้เนี่ยเราลองมาลากเส้น ถ้าสมมติว่าเราสร้างสามเหลี่ยมเนี่ย มุมฉากรูปหนึ่งที่เกิดจาก การเอาอันนี้ มาอย่างนี้ มาอันนี้มันสัมผัสกันใช่ไหมลากผ่านเส้นสัมผัสมาตรงนี้ แล้วก็ลากมาตั้งฉากกับเส้นนี้ อีกอันหนึ่ง คือรูปนี้นะคะ อันนี้เป็น r เล็กใช่ไหม คือเราจะได้ว่าตรงนี้มันจะเป็น r เล็ก เพราะว่าเราลากเลื่อนขนาดมาให้มันตั้งฉากกันใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นด้าน r เล็ก ส่วนตรงนี้จะเหลือเป็น r ใหญ่ลบ r เล็ก ทีนี้เรามาดูทฤษฎีบทของ สามเหลี่ยมปีทาโกรัสกัน เรามาแยกดูรูปก่อน ก็จะมีรูปนี้ ที่มีอันนี้ยาว r ใหญ่ลบ r เล็ก ส่วนนี้ก็จะกลายเป็น r ใหญ่บวก r เล็กใช่ไหมคะ เพราะว่าเราลาก ตามแนวเส้นสัมผัสของมัน ซึ่งมันจะพอดีกัน เพราะว่ามันสัมผัสกัน ส่วนรูปข้างล่างเนี่ยคือจะเป็นรูปนี้ ตรงนี้เป็นด้าน r เล็ก ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นด้าน ตรงนี้มันจะต้องเกิดจากนี่นะคะ สมมุติว่ารัศมีวงใหญ่เนี่ย อันนี้คือรัศมีของวงกลมครึ่งวงกลมวงใหญ่ใช่ไหมซึ่งมีค่าเท่ากับ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมวงใหญ่อันนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ 2r รูปนี้มันเกิดจากการลากจากจุดศูนย์กลางนี้ไปผ่าน จุด นี้ค่ะ จุดศูนย์กลางของวงกลมวงเล็ก แล้วก็ซึ่งไปผ่านจุดตรงนี้ซึ่งมันสัมผัสกันพอดี ตรงนี้เป็น r ตรงนี้ก็จะได้กลายเป็น 2r ใหญ่ลบ r เล็ก ทีนี้จากทฤษฎีบทของพีทาโกรัสที่กล่าวไว้ว่า พีทาโกรัสนะคะ สมมุติเป็นนี่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี่เป็นด้าน A ด้าน B ด้าน C ก็คือด้าน A กับด้าน B เนี่ยเราเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก ส่วนด้าน C เนี่ยเราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากแสดงว่าด้านประกอบมุมฉากกำลังสองแล้วนำมาบวกกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมฉากทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่จะต้องจำไว้ให้แม่นๆนะคะ เราก็มาใช้กับอันนี้ดู มันจะได้ว่า จากรูปนี้นะคะ จะได้ว่า r ใหญ่บวก r เล็กทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับเราสมมุติด้านนี้เป็น a แล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นด้านเดียวกันคือด้าน a จากทั้งสองรูปนี้เท่ากับ r ใหญ่ลบ r เล็กทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย a กำลังสอง สำหรับรูปนี้ก็คือกลายเป็น r เล็กกำลังสองบวกกับ 2 r บวกกับ a กำลังสองนะคะ เท่ากับ 2r ใหญ่ลบ r เล็กทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลองมาแก้สมการดูเราจะแก้ ทีละอันสมมุติว่าเราย้ายที่เราต้องการจะหาค่า a ใช่ไหมคะเราก็ย้ายให้มันมาอยู่ให้ a มันอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วก็จับ2อันนี้มาเท่ากัน จากนี้เราย้ายไปจะได้ว่า r ใหญ่บวก r เล็กกำลังสองลบ r ใหญ่ลบ r เล็กทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองส่วนนี้ก็จะได้ว่า 2r ใหญ่ลบ r เล็กทั้งหมดกำลังสองเนี่ยเท่ากับ r เล็กกำลังสองลบ r เล็กกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองมันเท่ากับ a กำลังสองเหมือนกันจับมาเท่ากันนะคะ จากอันนี้เนี่ยจากอันนี้จะได้ว่า r ใหญ่บวก r เล็กกำลังสองลบด้วย r ใหญ่ลบ r เล็กกำลังสองเท่ากับ 2r ใหญ่ลบ r เล็กกำลังสองลบ r เล็กกำลังสอง เราก็กระจายกำลังสองนี่ก็เอามากำลังสองกัน ได้ว่า r ใหญ่กำลังสองบวก 2r ใหญ่ r เล็ก บวก r เล็กกำลังสองลบด้วย r ใหญ่กำลังสองลบ 2r ใหญ่ r เล็กบวก r เล็กกำลังสองเท่ากับอันนี้ก็กลายเป็น 4r ใหญ่กำลังสองลบ 4r ใหญ่ r เล็กบวก r เล็กกำลังสองลบ r เล็กกำลังสอง จะเห็นได้ว่า นี่มันก็จะตัดกันไป อันนี้ ก็จะตัดกันไปอันนี้บวกอันนี้กลายเป็นลบก็จะตัดกันไป อันนี้ลบลบก็กลายเป็นบวกนะคะจะได้เป็น นี่ก็จะกลายเป็นบวก ก็จะกลายเป็น 4 r ใหญ่ r เล็กเท่ากับทางนี้ก็จะเป็น 4r กำลังสองลบ 4r ใหญ่ r เล็กแล้วก็ย้ายนี้ไปอยู่ข้างเดียวกันจะได้ว่า 8r ใหญ่ r เล็กเท่ากับ 4r ใหญ่กำลังสองเอา r ใหญ่หารทั้งหมดจะได้ว่า 8r เท่ากับ 4r ใหญ่เขาให้หาอัตราส่วนจากโจทย์เนี่ยเขาให้หาอัตราส่วนของ วงกลมรัศมีวงกลมใหญ่ ก็คือ r ใหญ่ แล้วก็ต่อรัศมีของวงกลมเล็กก็คือ r เล็กเราก็ย้ายมาหารกัน ย้าย r เล็กมาแล้วก็ย้าย4ไปนะคะจะได้เป็น8ส่วน4อันนี้ก็เท่ากับ2ฉะนั้น มันก็จะมีค่าเป็น2เท่านั่นเอง ตอบข้อกอไก่ค่ะ สำหรับข้อนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะลองทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จากข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าจากครึ่งวงกลมที่บรรจุอยู่ใน มีครึ่งวงกลมเนี่ยบรรจุวงกลมใหญ่หนึ่งวงกลมเล็กสองวง เนี่ยสัมผัสกันตามรูปนี้เลย แล้วเขาถามว่ารัศมีวงกลมใหญ่เป็นกี่เท่าของรัศมีของวงกลมเล็ก แล้วก็วาดรูปออกมา แล้วเราลองขีดเส้นแล้วว่าจุดศูนย์กลางอันนี้ไปสู่จุดศูนย์กลางอันนี้ แล้วก็ลากอันเนี้ย มาให้ตั้งฉากจากรัศมีของวงเล็กให้ตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมใหญ่ แล้วก็ เราก็ลากเส้นจากจุดนี้ออกไปจากจุด ตรงนี้ค่ะ จุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมเนี่ยออกไปถึงตรงนี้มันจะได้เป็นสามเหลี่ยมสองรูป เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูป โดยที่มีด้านร่วมกันก็คือด้านตรงนี้ค่ะ เราสมมุติให้เป็นด้าน A เสร็จแล้วเรา มาดูทฤษฎีบทของพีทาโกรัสอันนี้ เราก็ จากรูปนี้เราก็เขียนตามทฤษฎีบทของพีทาโกรัสออกมา แล้วก็รูปนี้ด้วย ทีนี้จะเห็นได้ว่ามันมี a กำลังสองเหมือนกัน คือแล้วเสร็จแล้วเราไม่อยากรู้ค่า a แต่เราต้องการรู้อัตราส่วนของ r ใหญ่ต่อ r เล็กใช่ไหมคะเราก็กำจัดตัวแปร a ทิ้งไปโดยการสองสมการนี้เราก็จับมาเท่ากันแบบว่าทำให้เหลือ a กำลังสองเราก็จับมาเท่ากัน ซึ่งมันก็จะได้อันนี้ออกมา พอแก้สมการมาแล้วเนี่ยเราจะได้ว่า r ใหญ่ส่วน r เล็กเท่ากับ2ก็คือตอบว่าเป็น2เท่านั่นเองตอบข้อกอไก่ค่ะ